สวัสดีค่ะ FC ทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะคะ เราก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ พระวรวิหาร หลวงพ่อโตนะคะ แต่ว่าใน Google Map ที่เรา มาเนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นว่า วัดโนนกลุ่มนะคะ บรรยากาศและบริเวณรอบๆพระวรวิหารนี้สวยงามมากเลยค่ะ สดชื่นร่มรื่นสบายตา ถ้าใครได้มาเยี่ยมชมนะคะ มาสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อโตก็จะได้สมหวังนะคะทุกคน แกแอบขอไปแล้วนะคะ เพราะว่าเคยได้ยินมาว่า มีคนเคยมาขอแล้วได้สมดังความปรารถนาเลยค่ะ แวะมาเที่ยวนะจ๊ะ